สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพจะมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องพูดถึงกันมากก็คือเรื่องบำนาญ สามพัน บาทนะครับซึ่งหลายภาคส่วนก็เห็นตรงกันนะครับว่าผู้สูงอายุนั้นก็ควรที่จะได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับเงินเดือนละ สามพัน บาทนะครับถึงจะไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับแล้วก็ต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีด้วยนะครับโดยพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับก็ได้มีการเขียนกฎหมายนะครับแล้วก็ส่งสภาเป็นที่เรียบร้อยก็รอแค่สสนะครับลงชื่อแล้วก็ออกเป็นกฎหมายเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าบำนาญผู้สูงอายุหรือในอีกชื่อหนึ่งว่าบำนาญประชาชนคุณจะ
นั่น เออ
create หรือวาทกรรมทางการเมืองอะไรอย่างไรให้มันฟุ้งฟิ้งอย่างไรก็แล้วแต่ย่อเรื่องก็คือ เบี้ยยังชีพคนแก่
เออ จ่ายเงินให้คนแก่พูดง่ายๆแล้วกัน
ก็แค่นั้นแหละ
จ่ายเงินให้ผู้สูงอายุอืม
ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่ ที่เหลือนะจะเรียกมันชื่ออะไรมันเป็นวาทกรรมทางการเมือง
บางคนก็บอกบำนาญถ้วนหน้าอ่าแล้วแต่จะใช้ศัพท์แสง
โอเค
อืม
เอาเฉพาะสิบสองพรรคก็แล้วกัน
ไปดูนโยบาย
รวบรวมโดยสภาองค์กรของผู้บริโภค
ผู้บริโภคค่ะ
ขอบพระคุณสภาองค์กรของผู้บริโภค
ที่รวบรวมมาเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตไงรวบรวมใหม่นะ เดี๋ยวจะมาว่ากัน
ตั้งชื่อเรื่อง
<laughs> ว่า
ส่องนโยบายสิบสองพรรคการเมืองเรื่อง
บำนาญถ้วนหน้า
พรรคไทยสร้างไทย
อ่ะ
โฟกัสไปที่พรรคไทยสร้างไทย
ลำดับที่หกค่ะ ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยเขา
สามพัน บาทอืม
เขาประกาศจะจ่ายบำนาญเขาเรียกว่าบำนาญประชาชน
ค่ะ
สามพัน บาท
อืม
เงื่อนไขเงื่อนไข
เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เฉพาะนะ เฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เส้นความยากจนของสภาพัฒน์ที่สภาพัฒน์เขาทำตัวเลขมาเขาจะมีตัวเลขแรงกิ้งว่าเท่าไหร่
ว่าคนจน
อืม วัดกันเส้นไหน
นิยามนิยามของคนจนวัดกันที่รายได้ต่อปีเท่าไหร่
รายได้เท่าไหร่ กี่พัน อืม
เขาจะมีเส้นความจนอยู่เส้นหนึ่ง
ใช่เขาเรียก ถ้าเหนือขึ้นไปก็จนน้อย ถ้าต่ำลงมาเนี่ยแหละ คือจนที่จะได้สิทธิพิเศษต่างๆ
แต่ด้วยความเคารพนะแต่ด้วยความเคารพนะเวลาพูดคลุมคลุมพูดรวมๆไม่ต้องขยายความกลมๆบำนาญประชาชน
ค่ะ
อายุหกสิบอัพเอาไปเลย สามพัน ต่อเดือนทั่วหน้า
อืม ค่ะ
โอ้โหมันขายได้เลยนะ
ใช่แล้วแค่พูดแค่นี้พอ อืม
ถูกต้องขณะนี้คำว่าบำนาญประชาชน สามพัน บาทมันได้กลายเป็น ธีมหลักในการทะลุทะลวงมวลชนของ พรรคไทยสร้างไทย
ไปคุยกับเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยคุณถากรตันทสิทธิ์ค่ะ ฟังชื่อไม่ผิดนะคะ คุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย สวัสดีค่ะ คุณถากรคะ
สวัสดีครับคุณถากร
อืม
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับพี่ทนายครับครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
รับตำแหน่ง
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ อืม
รับตำแหน่งเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยมาได้นับถึงวันนี้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ โอ้ประมาณสักยี่สิบกว่าวันได้แล้วครับ
ยี่สิบกว่าวัน
โอ้ยี่สิบกว่าวันยังไม่เต็มเดือน
ยี่สิบกว่าวันได้แล้วครับเพราะว่ารับมาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับ
<chuckles>
โอ
ก็ยัง
อืม
เค
ไม่ถึงยังไม่เต็มเดือนเลยครับ
ยังไม่ครบเดือนยังไม่ครบเดือนนะทำงานยังไม่ครบเดือน
เดี๋ยวคนยังคนยังจำภาพว่าเป็นเลขาธิการกสทชอยู่เลย
ถึงต้องย้ำไง <chuckles>
โอเคโอเคโอเคคุณถากรคุณถากรคุณถากร
ครับ ครับ
ยี่สิบกว่าวันผ่านไป
ค่ะ
ครับ
หลายคนยังมองคุณถากรเป็นเทคโนแครตอยู่เลยนะ
อืม
เขาไม่มองเป็นเลขาธิการพรรคการเมืองนะทำไงดีทำไงดี
ครับผม ครับ
เออ
ตอนนี้ก็ก็พยายามทำตัวให้เป็นทั้งนักการเมืองและทำตัวให้เป็นทั้งเทคโนแครตผสมผสานกัน
ผสมกัน
ผสมผสาน
อ่าผสมกันเลย
ถ้าเราลงไปในพื้นที่ทางภาคทางภาคอีสานเองนะครับเราก็พยายามที่จะอธิบายให้กับประชาชนเข้าใจถ้าในกรุงเทพเองเราก็พยายามที่จะภาพเดิมของเราที่เป็นเลขาธิการกสทชอยู่เราก็พยายามที่จะเดินภาพ
โอเค โอเค
ตรงนี้เพื่อที่จะให้ประชาชนขับเคลื่อนได้ด้วยครับ
โอเค โอเค
อืม
นะครับ
ด้วยความเคารพ
ครับผม
เป็นเทคโนแครตมีคนกราบไหว้ทุกวันนะวันนี้นึกอย่างไรมาเป็นเลขาธิการพรรคการเมืองต้องไปกราบไหว้ผู้คนนะสลับกันนะคิด
ครับ
อืม
ยังไงอ่ะ
ครับ
คิดยังไง
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเอ่อเรานึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
คิดว่าก็ได้คุยกันกับครอบครัวมานานแล้วนะครับในประเด็นนี้เพราะว่าครอบครัวเองก็คิดว่าไม่อยากให้ให้เข้าสู่การเมืองแต่เมื่อเราเห็นว่าความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของเราที่ผ่านมามันก็ยังพอมีประโยชน์ที่จะช่วยเหลือประเทศชาติได้บ้างโดยเฉพาะประชาชนที่
อืม ครับ ครับ
ที่คิดว่าหลายๆภาคส่วนยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
สังคมเรามันเกิดความเหลื่อมล้ำสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาช่วยประเทศชาติได้บ้าง
ครับ ครับ โอเค
ซึ่งทางครอบครัวเองก็อนุญาตครับครับผมครับ
โอเคโอเค
อืม
ถามจริงๆเถอะตัดสินใจโดดมาคลุกดินอย่างนี้นะรู้จักและเข้าใจการเมืองจริงๆเหรอเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่า
ครับ ก็อยู่ในวงการการเมืองมานานเหมือนกันนะครับพอสมควรเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ มาแล้วนะครับก็เข้าอยู่ในวงการการเมืองมาตลอดเพราะว่าผมก็เป็นคณะทำงานของรัฐมนตรีหลายๆคนมานะครับก็เข้าใจสู่ก็เข้าใจเรื่องการเมืองมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็มองว่าพรรคที่จะต้องเป็นทางรอดของประเทศเองนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปได้ในขณะนี้มันก็มีมีไม่กี่พรรคนะครับก็มองไปที่พรรคไทยสร้างไทยครับ
โอเค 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 โอเค
ครับ
เอาละครับไม่เป็นไรคุณถากรอีกหนึ่งปีผ่านไปมาคุยกันใหม่
ครับผม ครับ
ผมจะสำรวจบาดแผลกลางหลังของคุณถากร
ครับ
มันมีอยู่สักกี่แผลและจะเยียวยากันอย่างไรอีกหนึ่งปีเราคุยกันนะแต่
ครับ
แต่ตอนนี้
คราวนี้วันนี้
ได้ครับ
วันนี้มาเรื่องนี้ก่อน
<laughs> แต่วันนี้มาอย่างนี้
ครับ
บำนาญประชาชน สามพัน บาท ก็คือเล่นกับคนแก่นั่นแหละ
ครับ
ขยายความสักนิดสิครับว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ และจะหาเงินมาจากไหนเชิญฮะ
คือเอ่ออย่างนี้ครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับเอ่อบำนาญประชาชนเนี่ยเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ เราเนี่ยประเทศไทยเราเองเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับซึ่งตรงเนี้ยจากการสำรวจของพรรคไทยสร้างไทยเองเนี่ยนะครับเรามองว่ามีผู้สูงอายุที่ที่อายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งมีจำนวนเกินกว่า ประมาณสักสิบสองล้านคน
สิบสองล้านคน
นะครับ
ค่ะ
สิบสองล้านคน
อืม
ครับ
ซึ่งสิบสองล้านคนเนี่ยนะครับ ที่เราบอกว่าเรากำหนดแจกบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิบสองล้านคนเนี่ยก็จะมีกลุ่มข้าราชการ กลุ่มข้าราชการเนี่ยเราก็ต้องมองว่าอ่าอย่างเงี้ยก็คือได้รับมีบำเหน็จบำนาญอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ก็ต้องถูกตัดออกไป
อ่ะตัดออกไป
อ่าตัดข้าราชการอืม
ในส่วนที่สองก็คือ ใช่ครับกลุ่มข้าราชการในส่วนที่สองก็คือกลุ่มของผู้ที่มีรายได้สูงรายได้สูงเนี่ยมันหมายถึงว่าเราไปดูในบัญชีธนาคารของเขาหรือหรือเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของเขาที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งในกลุ่มนี้เราก็มองว่าเราจะตัดเราจะตัดเงินรายได้ของเขาที่เงินที่มีเงินฝากในธนาคารประมาณเท่าไหร่เอาถ้าเป็นหนึ่งล้านบาทหรือสองล้านบาทนะครับที่จะไม่จ่ายบำนาญประชาชนให้เพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าเราจะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้อยโอกาสก็คือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งถ้าเราปรับพวกนี้ออกไปได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับหมายถึงว่าในกลุ่มของข้าราชการในกลุ่มของที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะเหลือก็จะเหลือบำนาญประชาชนเนี่ยผู้สูงอายุประมาณสักสิบล้านคน
สิบล้านคน
สิบล้านคนที่เราดูแล
นะครับ สิบล้านคนสิบล้านคนเนี่ยถ้าตกถ้าตกเดือนหนึ่งนะครับอ่าเดือนหนึ่งก็ประมาณเอาทั้งปีแล้วกันนะครับก็ประมาณ
อืม ค่ะ
สามแสนหกหมื่น ล้านถูกไหมครับ
อืม
สามปีละสามแสนหกหมื่นล้าน
สิบสองสามสามสิบหก หกหมื่นล้าน
อืม
อืม
ถูกไหมครับ สามแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยต้องขยายความอย่างนี้นะครับว่าใน สามแสนหกหมื่น ล้านเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยก็จ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุหกสิบบาทก็รับหกร้อย เจ็ด เจ็ดสิบอ่ะหกสิบปีก็รับหกร้อย เจ็ดสิบปีก็รับเจ็ดร้อย แปดสิบปีก็รับแปดร้อยซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
เบี้ยเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับอ่าเบี้ยคนชราเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับก็คือก็จะมีเงินอยู่ในในงบประมาณที่ตั้งไว้อยู่แล้วเนี่ยประมาณ แปดหมื่น กว่าล้าน
เท่าไหร่นะฮะ
ถูกไหมครับ แปดหมื่น กว่าล้านครับ
แปดหมื่นกว่าล้านนะก้อนนี้
อ่ะกลมๆเป็นเป็นแปดหมื่นล้านกลมๆเป็นแปดหมื่นล้าน
ที่จ่ายอยู่
ใช่ครับ แปดหมื่น ล้าน
ที่ที่ตั้งงบแล้วก็ให้กันอยู่แล้วโอเค
เราไปลบ ใช่ครับเราก็ไปลบออกจาก
อืม
สามหมื่นหก สามแสนหกหมื่น ล้านถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
สามแสนหกหมื่น ล้านก็จะเหลือประมาณสักสองแสนหกหมื่น
สองแสนแปด
ล้าน
ขาดอยู่สองแสน
สองแสนแปด
อ่าสองแสนแปด
แปด
อืมอืม
อ่า
อืม
สองแสนแปดนี่นะครับอ่าในส่วนที่สองที่เราจะนำเงินมาก็คือในส่วนที่สองเนี่ยเราคิดว่าในส่วนของภาษีบาปที่เกิดขึ้นถูกไหมครับ
ภาษีบาปเหล้าเบียร์บุหรี่
ภาษีบาปก็คือ ภาษีบาปก็คือเหล้าเบียร์บุหรี่ซึ่งตรงนี้เป็นการทำลายสุขภาพของประชาชน
ครับ
ก็จะมีการปรับขึ้นภาษีบาปนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย ภาษีบาปที่เราเคยเก็บได้เพิ่มประมาณสัก สามสี่หมื่นล้านก็คงจะต้องได้ประมาณสัก แปดหมื่นล้าน
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ตรงนี้เราถือว่าเป็นการทำลายสุขภาพของประชาชน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เงินมาเพิ่มอีกอีกสักประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น ล้านในการที่จะนำมาใช้จ่ายเพื่อที่จะจ่ายบำนาญประชาชน
ครับ
นะครับ ก็จะเหลือประมาณสักแสนกว่าล้านนะครับ
ครับ
ถ้าแสนกว่าล้านตรงนี้ก็เราดูอย่างนี้นะครับว่างบประมาณของประเทศคราวนี้นะครับ สามจุดสาม ล้านล้านบาท
ครับ
ถูกไหมครับอ่า สามจุดสามสาม ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ อ่าในส่วนที่สามก็คือเราจะแขวนกฎหมายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ
แขวนกฎหมาย
ที่ออกแขวนกฎหมาย หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับแขวนเนี่ยก็คือออกเป็นพระราชออกเป็นพระราชกำหนดเลยว่ากฎหมาย หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศและเป็นอุปสรรคต่อการทุจริตคอร์รัปชันทั้งหมดเนี่ย
ห้า
จะถูกแขวนไว้สามปี
ห้า
เพื่อให้ใช้กฎหมายอื่นในการดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนใน
อืม
ห้า
การที่จะดำเนินการลดการทุจริตคอร์รัปชันลงไปถูกไหมครับเราจะแขวนกฎหมายพวกนี้ที่เอื้อประโยชน์ในการที่
อืม
ทุจริตคอร์รัปชันทั้งหมดเลย หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับในขณะนี้นะครับ
ครับ
โอ้
ซึ่งเราก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ยจะสามารถลด ลด การทุจริตคอร์รัปชันลงไปได้ไม่น้อยกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากวงเงินก็ประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาท ถูกไหมครับ
ก็ ค่ะ
เราจะแขวนทันทีเลย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นนโยบายพรรคนะครับเป็นนโยบายพรรคที่ประกาศไว้นะว่าจะแขวนกฎหมายพวกนี้
ครับ
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์จะจำได้นะครับว่าประกาศคณะปฏิวัติต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกยกเลิกเลยจะยกเลิกทีละครั้ง
ครับ
กว่าจะยกเลิกได้หนึ่งฉบับต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งปีสองปีถ้า หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับเนี่ยไม่แขวนไว้ไม่ออกเป็นพระราชกำหนดแขวนไว้เลยนี่นะครับก็คือจะต้องใช้ระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ
โอเค
มันไม่รู้จะทำได้สำเร็จได้ยังไงเ
โอเค โอเค
อืม
พราะฉะนั้นเนี่ยพรรคไทยสร้างไทยได้มีแนวคิดอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
เราจะแขวนตรงนี้แล้วเราส่วนที่สี่ต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าเงินในส่วนพวกนี้เมื่อได้มาเนี่ยนะครับเราคิดว่ามันเกินสาม สามแสนหกพันล้านแน่นอน
ห้า
นะครับเมื่อเราแขวนพวกนี้แล้วเราก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถมาลงทุนได้อำนวยความสะดวกให้เขารวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราแขวนเราแขวนกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานการจัดซื้อจัดจ้างการที่ให้นักลงทุนมาลงทุนทั้งหมดไว้แล้วเนี่ยก็คือเขาจะมาลงทุนจะมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจะนำรายได้ที่เกิดขึ้นให้กับประเทศไทยมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับจะทำให้การจัดตั้งงบประมาณของเราเนี่ยดำเนินต่อไปได้มากกว่าเดิมสามจาก
ครับ ครับ โอเค โอเค โอเค
สามจุดสามสาม ล้านบาทครับ
ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ